หลวงตาหายสงสัยหมดในโลกอันนี้ไม่มี ปล่อยวางหมดโดยประการทั้งปวง ทั้งนั้นจึงเทศโลกด้วยความห่วงใย เราจวนจะตายเท่าไหร่ยิ่งห่วงใยโลก สำหรับเราเองเราไม่มีไปเมื่อไหร่ได้ทั้งนั้น เราห่วงใยโลกเราจึงได้อุตส่าห์เทศที่นั่นที่นี่ เห็นพี่น้อง ชาวพุทธเรามาฟังเทศฟังธรรม ก็คิดว่าจะได้เป็นคติเครื่องเตือนใจ บ้างพอประมาณเราจึงดีใจ หลวงตาตายไปนี้จะไม่มีใครเทศแบบหลวงตานะ พูดได้จริงๆเลย <coughs> ไม่สงสัยด้วย เพราะปริยัติเราก็เรียนมาแล้วเต็มกำลังของเรา ผู้ทรงปริยัติก็ทรงเต็มบ้านเต็มเมืองมันก็แบบเดียวกันกับเราแน่ มันเข้าใจอย่างนั้น เรียนมาแบบเดียวกันรู้แบบเดียวกันเห็นแบบเดียวกัน มันก็ไม่สงสัยกันทางด้านปริยัติเพราะเราก็เรียน คนอื่นก็เรียน อันนี้ทางภาคปฏิบัติดี พระพุทธเจ้าปฏิบัติพระสาวกทั้งหลายท่านปฏิบัติ เรื่อยมาเป็นลำดับลำดาท่านปฏิบัติ ท่านจึงตักตวงมรรคผลนิพพานมา ออกตลาดสอนพวกเรา นี่นะนี่นะอยู่อย่างนั้นนะ ท่านถอดออกมาจากหัวใจท่านมาแบอย่างนี้นี่นะนี่นะ พอ ท่านไม่ไปหาเอาตามปริยัติ ตามคัมภีร์ใบลานนะท่านถอดออกอย่างนี้ พระพุทธเจ้ารู้ธรรมตรงนี้ก่อน แล้วจึงได้ถอดออกจากนี้ไปจดจารึกไว้ตามคัมภีร์ใบลาน แล้วอ่านมันก็เป็นนอกไปเสีย ความรู้จริงๆธรรมจริงๆอยู่ในพระทัยของพระพุทธเจ้า เวลาท่านเทศน์ออกมาท่านก็จิ้มเลยจิ้มเลยจิ้มเลย ท่านไม่ไปเอาจากไหนออกจากนี้ทั้งหมดธรรมะ ที่พูดไว้พอประมาณแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ นี่เพียงพอประมาณนะ ไม่ได้มากนะ ในพระทัยของพระพุทธเจ้าไม่มากเลย คัดเลือกออกมาพอที่จะจดจำได้ ไม่ฟั่นเฟือเหลือกำลังจนเกินไป <coughs> ยังมีเพียงแค่ว่าแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ นี่เรียกว่ามีน้อยนะไม่ได้มาก เหมือนที่มีอยู่ในพระทัยของพระพุทธเจ้า มีในพระทัยของพระเจ้าโอ้ย ไม่ทราบว่าจะมากขนาดไหนเทียบไม่ได้เลย <coughs> มากขนาดนั้นในพระทัย ในคัมภีร์จะมากอะไรไม่มาก เวลาท่านปฏิบัติ รู้ปริยัติคือรู้ปฏิบัติภาคปฏิบัติ กับรู้ทางปริยัติมันต่างกันนะ รู้ปริยัตินี่กินหมดได้ รู้ปฏิบัตินี่กินไม่หมด จาก การปฏิบัติรู้เห็นขึ้นมาจากการปฏิบัติ กินเท่าไหร่ไม่หมด มีแต่ธรรมล้วนๆเต็มหัวใจเปิดโลกตลอดเวลา นั่นแหละธรรมทาง ภาคทางภาคปฏิบัติ ตามทางภาคปฏิบัติที่พระพุทธเจ้า แล้วสาวกทั้งหลายบรรจุไว้บรรจุไว้ในใจ ไม่ได้บรรจุไว้ในคัมภีร์ใบลานนะ อันนี้ออกมาทีหลังถอดออกจากพระทัยพระพุทธเจ้า ออกมาเป็นคัมภีร์ใบลาน นั่นเรียกว่าธรรมนอก ธรรมในคือธรรมในพระทัยธรรมในใจ อยู่ที่ใจเกิดที่ใจ รู้ได้ที่ใจเห็นได้ที่ใจ เรียกว่าธรรมแท้ อยู่ที่ใจ ธรรมนอกมันอยู่ตามคัมภีร์ใบลาน ธรรมในอยู่ที่หัวใจ เนี่ยสำคัญอยู่ตรงนี้ ใครอยากรู้จักธรรมในสนใจปฏิบัติภาวนาที่ รู้ได้จริงๆแล้ว เพราะธรรมอยู่ในใจเราไปหาแต่นอกมันก็ไม่ได้ไม่เห็น เรียนมาเท่าไหร่ก็คำแต่นอกไม่ได้เข้ามาก็ไม่เห็น แต่ท่านปฏิบัติท่านค้นคุยเกี่ยวค้นอยู่ที่นี่ รู้ที่นี่เห็นที่นี่ละที่นี่นั่น ว่ากิเลสก็อยู่ในหัวใจละที่หัวใจเสีย ธรรมก็อยู่ที่หัวใจ เปิดขึ้นที่หัวใจนี่ นี่เวลารู้แล้ว มันไม่ได้เหมือนปริยัตินะ กินไม่หมด ทำภายในใจ แต่แต่ทำความจำกินหมด จะไป พูดที่ไหนพูดที่ไหนเทศที่ไหนต้องดูหนังสือซะจนแหลก ถึงขนาดนั้นไปอ่านแล้วยังต้องดูมี สมุดมีหนังสือพกอยู่ในนั้นอีกด้วยจับทั้งดูหนังสือทั้งพูด ทั้งมาดูแล้วทั้งพูดนั่น นั่นแหละความจำ มันต่างกันอย่างนั้น ทีนี้ความจริงไม่เป็นอย่างนั้น <coughs> ความจริงอยู่ในใจหมด จะเอาแง่ไหนแง่ไหนจะออกทันทีทันทีทันที อย่างนั้นตลอด จึงว่าทำในใจกินไม่หมด แต่ทำในความจำกินหมด จะไปเทศที่ไหนพูดที่ไหนต้องดูหนังสือซะก่อน ดูแล้วจะ ไปเทศมาแล้วสมมติว่าเขาไปเทศอีกวันนี้เทศมาได้เพราะยังไม่ได้ดูหนังสือแน่ เป็นอย่างนั้น ภาคปฏิบัติไม่ทราบว่าดูหรือไม่ดู เทศเรื่อย ตกธรรมะลงไปแล้วขึ้นธรรมะนั่นอีกเทศอีกตกธรรมะอีกแล้ว ขึ้นธรรมะอีก อยู่อย่างนั้น วันหนึ่งบางทีถึงสามสี่กันก็มี เทศไม่หยุดไม่ถอยเทศอยู่อย่างนั้น เนี่ย ใจท่านลงเป็นชั้นภาชนะของธรรมแล้วเป็นอย่างนั้น เวลาเป็นภาชนะของกิเลส <coughs> มันอัดอั้นตันใจ <coughs> จะพูดอะไรก็พูดไปไม่ได้เพราะกิเลสตันไว้หมดมันไม่ให้รู้ <coughs> กิเลสตันไว้ตันไว้ ความรู้กิเลสลอดออกมากับเศษเดนของกิเลส สุดท้ายก็เรียกว่าหาเก็บตกจากกิเลสเอามาเทศไป ไม่ใช่เป็นเนื้อเนื้อแท้ นะ เอามาทีนี้มันก็หมดไปอีกแหละเทศไปแล้ว หมดอ้าววันพรุ่งนี้เขาจะนิมนต์ไปพูดที่ไหนเทศที่ไหนล่ะ อ้าวยังไม่ได้ดูหนังสือไม่ได้แล้วแน่ เป็นอย่างนั้น นี่แหละภาคปริยัติภาคความจำ ต้องอาศัยความจำเป็นพื้นฐานไปตลอด ไม่มีความจำเทศไม่ได้ นี่เรียกว่าภาคปริยัติคือภาคความจำ ภาคปฏิบัติคือภาคความจริง ปฏิบัติจริงๆภาวนาจริงๆละจริงๆละกิเลส เห็นธรรมก็เห็นจริงๆขึ้นในใจ เมื่อได้รู้ได้เห็นขึ้นมาแล้วหายสงสัยหายสงสัย เรารู้ทางปริยัติเราสงสัยนะ <coughs> นี่ก็เคยเรียนมากันมาแล้วนี่ จึงเอามาพูดได้ ว่าบาปว่าบุญว่านรกสวรรค์ พรหมโลก เปรตผีนิพพานมี ท่านบอกไว้ในตำราบอกไว้ในตามความจริง ไม่ผิดไม่เพี้ยนนะแต่เราใจเรามันปลอม กิเลสมันปลอมอยู่ในใจถ้าอ่านแล้วมันไม่มัน มันไม่ยอมเชื่อตามพระพุทธเจ้า มันเชื่อไปตามกิเลสเดี๋ยว เฮ้ยมีเหรอบาปมีเหรอเนี่ย บุญมีเหรอเนี่ยทั้งที่พระเจ้าเอาบาปบุญมาสอนเราจากความมีของท่าน เรายังรับไม่ได้ <coughs> นี่เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็จากนั้นก็พวกเปรตพวกผีมีจริงๆเหรอวะ แล้วนรกมีจริงเหรอเนี่ย สวรรค์มีจริงเหรอนิพพานมีจริงเหรอ เรานี้มีตำราหมดแล้วท่านเห็นแล้วรู้แล้ว ทุกอย่างแล้วท่านจึงนำเอาสิ่งที่รู้ที่เห็นมาสอนพวกเรา พวกเรายังรับไม่ได้อย่างน้อยมันสงสัย มากกว่านั้นมันไม่เชื่อเรียกว่ารับไม่ได้เนี่ยเป็นอย่างนี้นะปริยัติ เพราะฉะนั้นใครจะเรียนสูงขนาดไหนก็ตาม เราไม่ได้ประมาท ถ้าไม่ได้ออกภาคปฏิบัติ แล้วเรียนเท่าไหร่ ความสงสัยคืบคลานไปตามเท่านั้นแหละ ที่จะให้ความสงสัยหลุดลอยไปจาก การเรียนนั้นไม่มี ละกิเลสได้จากการเรียนไม่มี มีแต่เพิ่มกิเลสเข้าอีกดีไม่ดีแล้วก็ลืมตัวไปเสียสำคัญว่าตนเรียนได้มาก ความรู้สูงทะนงตนนั่นเสริมกิเลสแล้วนั่น กิเลสเข้าไปแล้วไม่รู้ เรียนเรียนสูงเท่าไรยิ่งทิฏฐิมานะสูงกิเลสยิ่งมาก ก็เลยตกลงว่าเรียนสั่งสมกิเลส เรียนไม่ปฏิบัติ ถ้าเรียนปฏิบัติถูกต้องดังพระพุทธเจ้า ท่านแสดงไว้ว่าปริยัติปฏิบัติปฏิเวท เรียนเพื่อปฏิบัติถูกต้อง รู้แล้วจะได้ปฏิบัติตามนั้นถูกต้อง แล้วก็นำมาภาคปฏิบัติ มีก็เอาที่นี่ท่านสอนว่ายังไง <coughs> ศีลนั้นรักษาตาม สิกขาบทที่ท่านสอนไว้แล้วนั้นนี่เรียกว่าภาคปฏิบัติ อย่าให้เคลื่อนคลาดในศีล ให้ปฏิบัติตามข้อห้ามที่ท่านห้ามไปแล้วข้อห้ามอนุญาตที่ท่านอนุญาตไปแล้วนั้น นี่เรียกว่าเดิน ตามทางที่ท่านสอนไว้ เรียกว่าปฏิบัติ ปฏิบัติตามสิกขาบทวินัยที่เราเรียนมาแล้วนั้น ไม่ข้ามเกินฝ่าฝืน จิตใจของเราก็อบอุ่น <coughs> ศีลก็อบอุ่น อยู่ภายในใจยังไม่ได้สมาธิ ใจก็อบอุ่น ใจก็เย็นสบาย ไปอยู่ในป่าในเขา <coughs> เสือคำรามข้างทางจงกรมก็ไม่กลัว อย่างน้อยศีลบริสุทธิ์แล้ว เสือไม่ทำอะไรได้ละผู้มีศีลบริสุทธิ์นั่น มันไม่กลัว เสือคำรามคำรามหรือก็หึมก็หึม เราเดินจงกรมได้สบาย นี่แหละเพียงศีลบริสุทธิ์เท่านั้น จิตใจก็อบอุ่น แม้ว่าเสือมาเอาไปกิน ตายแล้วเราก็ไปสวรรค์เลยนั่น มันมีที่ พึ่งอยู่แล้ว แล้วยิ่งได้ภาวนาทำใจให้สงบเย็นมากเข้าไปเท่าไหร่ ที่ทางด้านธรรมะ นี่